โอ้โห ลกความลกความเยอะ นี่ครับเราก็จะเดินตาม ลำห้วยนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดินอีกประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับ
这个话，đang năng lên bộ bố.
กูรู้นักตัวเลย
Bây giờ
หมูอ่ะโอ้หมูอ่ะ
từ
ขณะที่เราเดินทางมาเหนื่อยๆนะครับ เราก็เจอไม้ไผ่นะครับ ข้างใน มีน้ำนะครับ เราจะกินให้ดูนะครับ วิธีการกินนะครับใช้หลอดนะครับ อ่าโอ้ยสดชื่น อืม
ไม่ถอเลยก็ยก
ตอนนี้เราก็เดินมาประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เรามาใกล้จะถึงที่ที่เราจะตั้งแคมป์นะครับ
โอ้ยผมก็ ไม่ไม่พูดเลย ตอนนี้ต้องตัดตา ก็จะไม่
ขณะนี้เราก็มาถึงแม่น้ำอุ้มเปี้ยมแล้วครับ แต่ดูสภาพน่าจะไม่ได้กินนะครับ ดูสีหน้าแต่ละคนครับ เครียดครับ เดินทางมาสักไกลมาเจออย่างนี้เครียด โอ้ ไปดูบรรยากาศใต้น้ำ ครับ ตอนนี้เราก็สุมไฟกัน
อ่าไว้นอนเด้อ
เรียบร้อยนะครับเราจะ
ไล่เกลือ หมดถูนะ
หุงข้าวกินก่อนนะครับ แล้วก็คืนนี้ พวกเรานะครับ จะไปยิงปลานะครับ ยิงปลา
เดี๋ยวอ่ะเพราะหนูนายนี่ไม่ได้กิน
เออ来呀，我要逃被我看。
เอ๊ะถึงไม่เพราะผมจอยอ่ะติดตัวเดี๋ยว ชุดไหน
โอ้ดูนะฮะอย่าจัวข้างก่อนอยู่ตอน้มาแล้วเจอเจ้าโห
ชุดชุดมาโอ
นะครับ ตอนนี้ก็ ดูเหมือน จะยิงปลาไม่ค่อยได้นะครับ ส่องปลาไม่ค่อยเห็นนะครับ เลยต้อง มาไล่หา จับกบละ ห้าคนฮะ เสียงกบมาละ
ตัวตัวนะก็
到初中啊，
ตัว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 
普通普通中国侬开单了样啊。
พอได้กับข้าวพอนะครับ ประมาณอันนี้ประมาณหนึ่งกิโล ของเพื่อนเท่าไหร่ของเพื่อนได้เท่าไหร่
ตัวไหนตัวเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว ครับตอนนี้ก็ เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่านะครับ เราก็จะทำการพักผ่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ครับ โอเคครับราตรีสวัสดิ์ครับ
อืม不是ป้า
อันนี้คือคางคก
เออ พี่น้องเลยปิ้งกบเด้อ
กบคางคกเนี่ย
ปิ้งกบ ซับซี่ขี้เพี้ยปลาครับเพี้ยปลาหายหลังเจอใช่
คิดเพียปลา นี่ตานี่เฮ้ย
喂，我就参加啊。
ไหนวะปลาปลาเพียอยู่ไหนวะ
อะไรต่ออ่ะ ข้างหลังข้างหลัง
โอ้พี่น้องเอ
ผักกูด้เด้อ
ย
โอ้เดี๋ยวตีจนว่าปู่ว่าเออ
อันนี้เปล่าวะ
กุนตะขอ
โคตรพ่อโคตรแม่
ขอนะขอ
มันเริ่มเทิมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่แล้ว หนักก็
นี่ปลาเพียเลยปลาเพียหายไปไหนหมดวะ
นี่ก็ไม่ใช่ นี่
ไม่มีอยู่ข้างหลัง
ไม่ใช่มาผ่าขี้หมดแล้วเลย
ไม่พาอยู่ข้างหลัง
นี่นี่ปลาเพียอยู่นี่
นี่โอ้เพียขมคมพี่น้องเอ้ย อู
รีวิวไหมรีวิวไหม้
ใส่ช่วย เออ
นี่นะครับ เพียขมๆเนอะ โอ้โห
ขมอำลำคือเก่า
อร่อยมากอร่อยมาก
ว่า
มาครับพี่น้องเลยมาเลยมามาพี่น้องเรา ใช่พวกตรงเรามอ
เหล้าอะไรวะเนี่ยเหล้าแล้วเหล้าพอเพียงเหรอ
มอกูเอ่อตัวนั้นอ่อนแข็งจัง
เอาไหนเอาไหนเป็นอ่ะเป็นอ่ะตา เอาเป็นอ่ะไหนนี่
อืม โอ้ งานเลย
ก็要说呢，个哈，
เว้ย
เออ
เขาจะเขาช่วยแต่เสาหน่อย
เอ้ยกลับมา เสียเวลาเข้า
เด้อพี่น้องเลยปลาเลยกินปลากินเพี้ยปลาเพี้ยปลา
เพี้ยปลามีปลาเพี้ยอยู่ครึ่งตัว
ปลากุดปลากุด
อืม อืม
ไอ้สักเป็กก่อนเด้
เอา เต่าตัวนั้น ตัวสดๆเลยพี่น้องเลย
เก็บจากสวนเมื่อวานแล้ว
ว้า
อืม
เออไม่กัดร่องกันนอนช้าที่ไล่เลย
มันมาละ
เฮ้ยแล้วแต่
ไว้เยอะ
เฮ้ย
ว้าว
ทำไมเดี๋ยวเราต้องเดิน
สามตัว ต่อจานบอกเลย อืมอ่า ต่อจานดิ
รู้จักยอ
เดี๋ยวฉีดยาเนี่ย
เอ้ยฉันต้องจังยกแม่
มาเว้ย
อืมอืมอืม
อ่า
อืม วันนี้ดิ นี่กูยังจะหมกไก่วะเจ๊งไก่น้อยก่อนฮะ
เออ
ขโมยไข่ขโมยไข่
เนี่ย
โอ้จ่องไหนจ่อไปบุชงดังเนาะเรื่องมาตังตรงเนาะ
ลงตอนลงเนาะ อืม
ผมว่าผมจะมีเราเพื่อจะมีไอ้ลินดาวอ่ะ
อืม
จำโอ้น้อง
ต่ออันนี้อันนี้เราโอ้แซ่บอิหลี เชื่อเชื่อเชื่อในรูหนูแล้ว
โอ้มา
หลายปี วันนี้สองปีสามปีเลยอ่ะ
เนี่ย ไม่แน่กบตัวไว้ กบเลี้ยงเลี้ยงให้ สองเดือนสามเดือน โตมา
อันนั้นมันขุนอาหารอ่ะ
กูจนพอแต่ ย่อแหละกันนะ
อืม
นอนตรงกลางย่องกว่า
มึงหาป้าเลยมั้ยน่ะติด จี พี เอส เลย
อืม
เต้นอยู่วางขายเลยนะ
มันใช้สารคดีได้เหรอ
แต่ว่าดีไอ้พวกเล่นคอมเนี่ย โอ้ตัดต่อให้ไอ้เจ้าจียอนแต่พวกจำได้อีหนาไง
โอ้
อืม โอ้มันสวยใจหาอยู่ตรงบอกจริงแล้ว โอ้ยtao chẳng要做tao thế.
ที่ไปไหนแล้ว
โอ้โห ห่าง โอ้เป็นทางก้า
Cũng là có do tao đủ cho nó rồi nè. แน่นอนที่เขียวปิดแน่ เอ๊ะแล้วนอกว่าอาจารย์ก็เจ๋งจังแข่งงานคนจั่วห้าอย่า
อืม อยู่ที่บ้านอยู่บนแล้ว
你决定带啊，俺就被叫到找，就不怕到打打呀。
总会吧。
嗯，
对啊。你莫给想，嗯。
找你来不就带着，
嗯。
这怎么来啊？
啊，这钱包啊。
你多买去找我们整个想，嗯，我我我克罗了，
嗯。
这你做做这军将，
我们不叫。มัน
当个我给讲嘛。
มันเกี่ยวมันเกี่ยวไว้เนี่ย
你你妈，你就么人在军将，
ยอง
我做去找，
หมดเลย
做满去找了，有不做打地这些是的，可以的人嘛，就来了。我们这个菜，好对吧？
Chạy thế.
ก็ใช้มันจะหยอดจ้องจะกงนอ
这个啊，这家人เป็นกูไปอูเป็นตัวอยู่แบบ
ไม่แม่หาเราจอดก็จอดต้นเหตุผลเนี่ย เขาขอเนาะเอ้ยหมูจุดข้าวต้มมังเขาอ่ะ ชื่อไหวเนี่ยเขาขอเนาะนะหมูจุดไปไอ้ยจอดต้นใช่มั้งเขาเขาหมดอยู่
Trời, kita cán của chúng nó. Ừ, cán cả lo chứ họ có.
ไม่พูดอะไรน้องไหลหรอ
Ừ. Mà mình
ไปก่อนฮะไปก่อนฮะ
做做些做些做一个，呃，一做了一个，我到就嘛嘛。
Ờ. Ê.
嗯。
ชื่อชัยเต๋อเอกินไปเยอะ
Trái nha, trái nha. Ờ.
อืม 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 เข้ามาจนแดดแล้ว
กูว่าไอ้แตง
อืมหัวเราของกูเหรออืม
กูกูว่าไอ้แตงกับไอ้นี่กูว่าขี้แตกว่ะ
ฮะ
แตงกับน้ำพริกนี่ขี้แตกว่ะ
ไม่ใช่ นอนกันจริงฮะแต่ก็
cái đẻ
แสดงว่ามึงท้องไม่แข็งแรงเนี่ย
นี่ครับ ขี้ปลานะครับ ดูดีๆครับปลาจำพวกนี้นะครับมัน กินหนอนกินแมลงไม่ได้นะครับมันกินแต่สาหร่าย แล้วก็ขี้ของมันเนี่ย เขาบอกว่าผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่ากินได้นะครับ นี่ครับดู เคี้ยวๆ อือหือขมอำลำ ดูดู อืม
ตำรวจต้องมาที่
ตอนนี้เราเก็บสัมภาระอะไรหมดแล้วนะครับ เราจะเดินทางกลับบ้านนะครับ
เก็บของสะอาดหมดแล้วนะไม่ใช่มันดราม่า
นะครับ ขยงขยะอะไรเราก็เผาหมดนะครับเราไม่เหลือไว้ ให้เป็นภาระสังคมนะครับ
ไม้ไม่ตายนี่
ดูครับ ใครจะมายิงปลาแม่น้ำโอเปียมก็ดูแล้วก็พิจารณาเอาเองเด้อ ปลาหลายปลาหลาย ปลามีเยอะแต่มองไม่เห็น
พี่ชอบ
ส่วนห่อ
อืม
ยางปัว
อืม
นี่ครับ โห จะติดต่อนอกอ่ะ นี่ครับโอ้โห
กินได้อร่อย
ยันไง
แต่ว่าเรารอช่วงไหนไม่ใช่ข้าง
ใช่ผมว่า อืม
หวานกรอบ
เค็มยังปะ แกนมันครับ อืม
คุ้มค่ากันเลยแล้ววะ เหมือนรู้จะรู้ตัวนะ
ตุ่มรู้รู้ยังชา
รู้ดีเต้
อย่านะก็ไอ้ที่สุเขาเสียจ้าเราไปดีกว่าข้างก็บ่เจ๊อ่ะ
โง่
เออ
ขับรถเจละ โอ้
แข็งตรงนั้นน่ะ แต่ถ้ามีแรงก็แบกไปได้เดี๋ยวค่อยไปแกะที่บ้านก็ได้
อืม
อืมดูว่าอ๋อ
ดูว่า ตอนนี้เราก็เดินทางกลับมาได้ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะครับ ดูสภาพแต่ละคน นี่นี่เดินไม่ไหวนะครับไม่ไหวตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ นะครับ เฮ้ยซุกก็เฮาก็เลย
อืมจบอ่ะ
อ๋อ
จบอ่ะเขาเรียกเขาเรียกกลับบ้าน
ท้าตัวเขาไอ้ไป เราคำท้าเลยว่าเอาใจ มา จะได้ดังด้วยกัน ดังดังไว้ มันก็สามคนได้ใช่เดี๋ยวกูลงไปจะเก็บที่จะชื่อหม้อ ดังแน่นอน สองไม่ออก เดี๋ยวโตเลย
สดชื่นครับ นี่เราก็มาถึง สามแยกที่เมื่อเมื่อวานเรามาถึงนะครับ เราใช้เวลาเดินทางประมาณ ชั่วโมงครึ่งมานะครับ เราจะเดินขึ้นเขาลูกนี้ขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับ รถเราจะจอดอยู่ข้างบนนู้นนะครับ สุดยอดธรรมชาตินะครับ
คิ้วเถอะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเบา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 ช่วยกันช่วยกัน เฮ้ย เบาเบา ค่อยค่อยค่อย ซอสีชมพู อืม อืมขึ้นขี่เลยขึ้นขี่เลยขึ้นขี่เลย ขึ้นขี่เลย เออ ไป ของมึงนี่หนักกว่าพวกเลย รอแล้วเจ้า เจ้าเลย โหดมันฮะ แรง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  ขี่เลยขี่เลย โอ้ แม่งมีเข่าสุด ก็มันจอนตรงเลยแต่ก่อนเอ้ย ต่อแล้วจ้า โอ้ เหนื่อยเลยมึงอะเหนื่อยเลย ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยเหนื่อยจริงแล้วไม่มีแรง
แต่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 
คนมีแรงแล้วไม่แรง
โอ้ ชอเราเจียว โอ้ย วู้ ไม่ไหวครับต้องช่วยดันครับ